เปิดสภาพจิตใจเอมวิทวัสน่าเป็นห่วงหลังตั๊กแตนชลดาโทรเคลียร์ใจขอโทษ กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าวงการลูกทุ่ง เมื่อตั๊กแตนชลดาโพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดจ๊ะนงผณีและเอมวิทวัสทำให้ชาวเน็ตต่างขึ้นรถทัวร์ไปถล่มด่าทั้งคู่ จนจ๊ะนงผณีประกาศแตกหักไม่ขอยกมือไหว้ ก่อนตั๊กแตนนั้นจะออกมาไลฟ์สดสวน ก่อนตั้งสติได้และขอโทษไปยังเอมวิทวัสเพื่อยุติดราม่าดังกล่าวโดยตั๊กแตนชลดาโพสต์ระบุข้อความว่าเมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอนเลยกดย้อนดูไลฟ์สดของตนเองอ่านความคิดเห็นของแฟนคลับรวมถึงคนที่เข้าผ่านมาดูไลฟ์แล้วแตนก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากมันก็จริงอย่างคนเขาว่าแหละแตนใช้อารมณ์มากเกินไปวันนี้แตนเลยอยากจะมาขอโทษเอมที่ไปคิดเองว่าน้องด่าแตนทั้งๆที่ถ้ามีปัญหาก็ควรจะถามน้องตรงๆแตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้แตนเพิ่งรู้ว่าเอมเป็นแฟนคลับเพลงแตนและร้องเพลงแตนบ่อยๆเรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โตถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ตัวเองแล้วโทรคุยตรงๆตั้งแต่แรกแตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้แต่แตนจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตวันนี้แตนได้โทรคุยและขอโทษเอมเป็นการส่วนตัวแล้วน้องน่ารักมากรับฟังและเข้าใจแตนทุกอย่างแตนจึงอยากจะขอโทษเอมและขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะจากใจตั๊กแตนชลดาวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดสภาพจิตใจของเอมวิทวัสน่าเป็นห่วงมากหลังตัวแม่ลูกทุ่งตั๊กแตนชลดาโทรเคลียร์ใจขอโทษงานนี้เอมวิทวัสได้เปิดใจกับสื่อว่าตั๊กแตนได้ติดต่อผ่านทางผู้จัดการและได้ขอโทษตนเองและคุณย่าของตนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงพร้อมรับคำขอโทษแต่ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ลั่นขอจบปัญหาไม่อยากต่อความยาวและไม่อยากมีเรื่องกับใครแล้ว